แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2568 นะครับ เมื่อวานเข้า 97 24 แล้วก็ 46 นะครับผม ตามต่อวันนี้เด่น 0 รอง 2 ครับผม ตัวเน้น 05 กับ 28 ครับ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี FC ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละ1ไลค์1แชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม สำหรับท่านไหนที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่นะครับผมก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผมส่งเป็นกำลังใจกับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผมก่อนอื่นเลยเราก็มาสรุปผลนะครับผมสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับ สำหรับเมื่อวานครับผมนอยรวมนะครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 16 มีนา 2568 ครับ เมื่อวานแอดให้เด่น 4 รอง 6 ครับผม3ตัว 244 กับ 967 นะครับ2ตัว 42 44 46 67 69 แล้วก็ 97 ครับผม ผลปรากฏว่ารอบเฉพาะกิจนะครับผมเฉพาะกิจ 4:30 ครับผม597 กับ 24 ครับผมก็จะเข้าที่ 97 นะครับผม2ตัวบนครับเป็นตัวกันครับผมแล้วก็ 24 ล่างครับผม เป็น2ตัวเน้นเป็น2ตัวเด่นนะครับผมรอบนี้ก็ได้ล่างได้บนครับผม รอบพิเศษครับผมรอบพิเศษ 5:30 นะครับผม900กับ28รอบนี้ก็หลุดไปครับผม รอบปกตินะครับผม 6:30 ครับผม850กับ46ครับรอบนี้ก็จะเข้าที่2ตัวล่างนะครับผม46ครับผม รอบ VIP ครับผม077กับ61ครับรอบนี้ก็จะเข้าวิ่งรูด6ครับผม วิ่งรูด6ล่างนะครับผม สรุปครับผมสรุปสายวิ่งรูดนี่จะได้3เด้งนะครับผมสายวิ่งรูดนี่จะได้3เด้งนะครับผมสำหรับสายเจาะก็จะได้3เด้งเหมือนกันครับรอบเฉพาะกิจครับผม2ตัวบน2ตัวล่างครับผม97กับ24นะครับผมแล้วก็รอบปกติครับผม2ตัวล่าง46ครับผมอาจารย์เย่ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยครับผม น้อยรวมครับผมเฉพาะกิจ 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 17 ครับผมมีนา 2568 ครับ สำหรับแนวทางฮานอยในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น0ครับผมเด่น0รองเป็น2นะครับ เด่น0รอง2ครับผม เด่น3ตัวครับผม เด่น3ตัวนี้ได้305ครับส่วนรอง3ตัววันนี้นะครับผม528ครับผม ต่อไปก็จะเป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผมเราก็จะเอา305ครับผม3ตัวเด่นนะครับแล้วก็528ครับผม3ตัวรองครับผม มาตัดนะครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็น2ตัวเด่น2ตัวรองแล้วก็2ตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับ แอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่น0ครับผมเด่น0รอง2เด่นรองรวมกัน0 2นะครับผม เด่น0ครับเด่น3ตัว305ตัด2ตัวเด่นได้03ครับผม แล้วก็05นะครับ รอง2ครับผมรอง3ตัว528นะครับก็จะตัด2ตัวรองได้25ครับผม กับ28นะครับผม ตัวกันครับผมตัวกันวันนี้จากชุดเด่นจะเป็น35ครับ แล้วก็ตัวกันจากชุดรองครับผม58ครับผม วันนี้มี เลขเบิ้ลครับผมระวังเลขเบิ้ลนะครับผม วันนี้มีเลขเบิ้ลนะครับระวังเลขเบิ้ลครับผมชุดเด่นมี02ครับเลขเบิ้ลก็จะเป็น00ครับผมชุดรองมี25เลขเบิ้ลก็จะเป็น55นะครับผม แล้วก็ชุดรองมี28เลขเบิ้ลก็จะเป็น88ด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยครับผมนอยรวมเฉพาะกิจครับผม 4:30 พิเศษ 5:30 ปกติ 6:30 แล้วก็ VIP ทุ่มครึ่งนะครับผม ประจำวันที่ 17 มีนาคม 2568 ครับ วันนี้ได้เด่น0รอง2ครับผม เด่น3ตัว305รอง3ตัว528ครับผม เด่น0รอง2นะครับเด่น3ตัว305รอง3ตัว528ครับผม เด่น2ตัวครับผม02 03 05รอง2ตัว25 28ตัวกันเป็น35กับ58ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00 55 88ครับ อีกครั้งนะครับผมเด่น2ตัวครับผม02 03 05รอง2ตัว25 28ตัวกันเป็น35กับ58ครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม00 55แล้วก็88ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่น0รอง2นะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่น0รอง2ก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่05ครับผม05กับ28นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม05กับ28ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม สวัสดีครับ